สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวแนะนำนะครับสำหรับท่านชายที่มีสุขภาพเส้นผมที่ฟูหยิกจัดทรงยากนะครับ คืออ่าไม่สามารถที่จะไว้ผมยาวได้นะครับ ตัดทรงนู้นทรงนี้ก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมแนะนำให้มายืดผมนะครับผม อ่าสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือทำไปแล้วคุณอยู่สามารถที่จะอยู่ได้ สามถึงห้า เดือนนะครับ โดยที่คุณสระผมแล้วคุณก็ปล่อยได้เลย มันก็จะตรงเข้าทรงโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ผมว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายสำหรับท่านชายที่มีผมหยิกฟูที่ต้องตัดสั้นตลอดเวลา คือไม่มีโอกาสที่จะได้ไว้ผมทรงอื่นนะครับ เพราะว่าพอยาวมาปั๊บเนี่ยโอ้โหแบบกระเซาะกระเซิงอะไรเงี้ยครับ เพราะนั้นแล้วผมแนะนำให้มายืดนะครับผมอยู่ได้ สามถึงห้า เดือน ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม ผมว่ามันแฮปปี้มากๆนะครับผมมันเป็นทางออกทางออกหนึ่งที่สำหรับคนที่มีผมหยิกผมฟูนะครับผมผมว่ามันคุ้มนะครับ อยู่ได้ สามถึงห้า เดือนเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับช่องทางที่จะมาทำที่ร้านเรานะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามก็คือ inbox เข้ามานะครับ สอบถามหรือว่าโทรเข้ามาจองคิวได้ ปรึกษาเราได้นะครับ ผมว่าผมแบบนี้สามารถทำได้หรือเปล่านะครับผมเรายินดีที่จะดูแลคุณแล้วก็พร้อมที่ให้คำปรึกษานะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ